สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนแลงๆ มื้อนี้คุณตาวิถีไทยกับพามาเฮ็ดกับข้าวอีกเนาะครับเนาะ <laughs> คุณตาวิถีไทยสิเฮ็ดหยังสู่กินเนาะคุณตานี่เนาะ มา มา มาตามมาเบิ่งกันท่านผู้ชม มีแต่แนวแซ่บๆ คุณตาเพิ่นเฮ็ดนะ เอาใส่น้ำมันอันดับแรก อันดับแรกนะ น้ำมัน นี่เฮาสิมาทอดกระเทียมก่อนนะ กระเทียมนี่ทุบ หรือว่ากระเทียมสับก็ได้ ทุบก็ได้ กระเทียมนี่ใส่หลายเท่าใด แล้วแต่ความชอบนะ เราชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะ กระเทียมหอมๆ คั่วกระเทียมก่อนอันดับแรก <laughs> คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที เพิ่นว่า เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีเลย มื้อนี้มีอยู่สองเมนูนะ เมนูแรก เมนูแรกก็คือผัดอันนี้นะ เมนูแรกผัดอันนี้ ให้มันหอมๆ ก่อนนะ ผัดหอมๆ ก่อน ผัดให้มันหอมๆ ก่อน แล้วก็เอาเนื้อผัดลงไปท่านผู้ชม เนื้อบดที่เราได้มาจากตลาดนี่แหละนะ ผัด ผัดให้มันแซ่บๆ นะ ผัดแซ่บๆ ให้มันหอมๆ ผัดให้มันหอมๆ นะ หอมเลยนะ กลิ่นหอมนะ ใบมะกรูดผัดลงไปท่านผู้ชม <laughs> แซ่บแซ่บ คั่วมันแซ่บๆ นะ ใส่น้ำจักหน่อย ใส่น้ำพอคลุกคลิกคลุกคลิกนะ พอคลุกคลิก แล้วก็เอานี้ลงไป นี่ มะเขือเราเตรียมไว้ละนะ โอ้ย รู้แล้ว คุณตาวิถีไทยจะผัดอะไรสู่กินตอนเย็นนี้ เพิ่นว่า <laughs> พอฮู้แบบนี้แล้วก็แจ่มแจ้งเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ผัดมะเขือยาวท่านผู้ชมเอ้ย โห พ่อแม่เฮาพาเฮ็ดกินนะ แซ่บ มะเขือยาวนี่สิมีประโยชน์ มีวิตามินนะ มีวิตามิน มีวิตามิน มะเผ็ดนี่ก็บ่ต้องทุบนะ มะเผ็ดนี่บ่ต้องทุบ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันมีเด็กน้อยกินนำ เฮาแต่งแต้มสีสันเข้าไปนะ แต่งแต้มสีสันเข้าไป ให้มันมีสีสัน ให้มันแซ่บๆ นะ เครื่องปรุงบ่อย่าเพิ่งใส่นะอย่าเพิ่งใส่เครื่องปรุงอย่าเพิ่งใส่ เฮาดงให้มะเขือเฮาสุกก่อนนะ มะเขือเฮาสุกก่อนเดี๋ยวเฮาค่อย มาใส่ อันนั้นทีหลัง มาใส่เครื่องปรุงทีหลังเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวหาแนวมาปิดไว้ก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะตามสูตร ของคุณตาวิถีไทย ปิดไว้ก่อนเนาะอาหารรสเด็ดนี่มันต้องใจเย็นๆเห็ดแซ่บๆนะ มะเขือยาวนี่เราสามารถเห็ดได้หลายอย่าง ทั้งชุบแป้งทอดชุบไข่ทอดเนาะแซ่บเด็กน้อยนี่สิมัก มะเขือยาวนี่มันมีความหวาน นุ่ม หวานกรอบถ้าเห็ดเป็นนะมันสิแซ่บยำกรอบลงไปโลด <laughs> โอ้ เสียงภาคนี่ออกฮอดนอกจอเนาะคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> เบิ่งเพิ่นภาคอัน เวลายำมันมะเขือทอดมะเขือทอดซุปแป้งทอด <laughs> เฮาก็ผัด อันนี้ให้มันสุกเนาะท่านผู้ชม ผัดมะเขือให้มันสุกก่อน บ่ต้องรีบร้อนเอาเห็ดกินเองนะเห็ดกินเองบ่ต้องรีบบ่ต้องรีบ เอากระพริกเอาโตข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะ มื้อนี้อาหารแซ่บๆอาหารง่ายๆ ชื่อก็มีอยู่แล้วว่าผัดมะเขือ หมูสับ น้ำมันหอยปะทิโท ท่านผู้ชมเลย แซ่บอีกแล้วมื้อนี้แซ่บอีกแล้วนะ มะเขือนี่เฮาก็แล้วแต่ว่าเฮาสิเอาชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยถ้าเอาชิ้นใหญ่ไปมันก็สินานสุกเนาะเอาชิ้นน้อยๆบางๆเพราะว่าเด็กน้อยกิน ไม่ต้องเอาชิ้นใหญ่บางคนเอาชิ้นใหญ่ๆเฮาดิโป้นะโอ้โหโห ถ้าเฮาดิโป้นี่ต้องเอาไปต้มก่อนให้มันสุกก่อนเนาะแล้วจึงเอามาผัด ต้องเอาไปต้มก่อนอันนี้เฮา เห็ดชิ้นบางๆนะ พอคำพอคำเด็กน้อยกินได้เด็กน้อยกินได้ เอาใกล้สิสุกแหละท่านผู้ชม
เด็กน้อยแดด
อ้าว ต้องเห็ดนิ่มๆนะเห็ดนิ่มๆมะเขือสุกๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีเพิ่นว่า <laughs> เห็ดอาหารง่ายๆเนาะท่านผู้ชม เฮาเอาเหิงเฮาใด บ่มีเวลากะนะ เอากะว่ามะเขือเฮาสุก มะเขือเฮาสุกยามใด แล้วก็ใส่เครื่องปรุงเลยท่านผู้ชม มะเขือเฮาสุกยามใด ใส่เครื่องปรุงยามนั้นนะ อ่อนๆ นิ่มๆ นะ อ่อนๆ นิ่มๆ แซ่บๆ นี่ท่านผู้ชม แซ่บๆ คือเก่าพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าเปลี่ยนเมนูจากแกงเผ็ดแกงเขียวหวาน มาผัดมะเขือยาวนะ มาผัดมะเขือยาว อ่อนๆ นิ่มๆ อ่อนๆ นิ่มๆ นะ อ่อนๆ นิ่มๆ แซ่บๆ นะ แซ่บๆ คือเก่าท่านผู้ชม <laughs> อร่อยอร่อยเหมือนเดิม คุณตาวิถีไทย กะเอาให้มันสุกนะ นี่ๆ เอา โอเคเนาะ ผ่อนไฟลงจักหน้อย ผ่อนไฟลงจักหน้อยนะ ผ่อนไฟลงจักหน้อย อ้าว บัดนี้มาใส่เครื่องปรุง นี่ๆๆ อ้าว ใส่เครื่องปรุง ใส่ซอสจักหน้อย ใส่ซอสจักหน้อย แล้วก็ตามด้วยรสดี รสดีนะ รสดีจักหน้อยท่านผู้ชม ใส่หลายสิเค็ม ใส่หลายมันสิเค็มนะ สิเค็ม แล้วก็ผงชูรสนะ เขาว่าผงนัว ผงนัว ผงนัวนะ ผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลนะ น้ำตาล น้ำตาลนี่ใส่แล้วแต่ความต้องการ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย เขาบอกว่าอย่าเอาหวานหลายน้ำตาล เอาช้อนเดียวพอเนาะ ท่านผู้ชม เอาช้อนเดียวพอ เอาช้อนเดียวพอ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะ โอ้ แค่นี้ก็สุดยอดละ สวิงลิงโก้แล้ว คุณนะ ไป พี่ลึก เอาเข้ามาบัดนี้ท่านผู้ชมเอ้ย เอาข้าวเจ้ามา เบิ่งลูก บ่ทันได้ขลน สีสันเป็นตาแซ่บขนาดเลยนะท่านผู้ชมเอ้ย อ๋อ โถ คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็น่าอร่อยทุกที เพิ่นว่า <laughs> แซ่บได้ แซ่บได้ เฮาเฮ็ดกินเองเนาะท่านผู้ชม บ่ต้องยอมเครื่องปรุง บ่ต้องยอมเครื่องปรุง น้ำตาลนี่ใส่หยัง ใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้ น้ำตาลทรายก็ได้ น้ำตาลทรายแดงทรายขาวได้หมดนะ ได้หมด ได้เบิด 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 แล้วแต่ว่าเฮาสิเอาน้ำตาลหยังใส่นะ ได้หมดทุกน้ำตาล ขอแต่ว่าเฮามี ขอแต่เป็นอุปกรณ์ที่เฮามี เอา ขออนุญาตซิมจักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> ชิม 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 หลังไมค์เนาะท่านผู้ชม อื้อหือ รสชาติได้การแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เอา นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็มาโรยนะ มาโรยผัก นี่ ผักโหระพาแล้วก็ผักหอมนะ โหระพาแล้วก็ผักหอมโรยเข้าไป โรยหน้าเข้าไปนะ เออ เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ขลนจักน้อยเนาะ ขลนจักน้อยเนาะ เออ ปะทิโถ แซ่บแล้วท่านผู้ชมเอ้ย คักขนาด <laughs> สุดยอด สุดยอด คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยเพิ่นว่า เอาละเนาะท่านผู้ชมเนาะ ปิด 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 ปิดได้ละ เออ ทีนี้เฮาก็สิมาเอาใส่จานของเฮาได้ท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้คือรายการสุดท้ายก็คือว่าเอามาใส่จานเนาะท่านผู้ชมเนาะ เห็นบ่ ผัดของคุณตาวิถีไทยนี่มันต้องมีน้ำคุกคิกคุกคิกนะ มันจั่งแซ่บท่านผู้ชมเอ้ย ถ้ามันแห้ง มันกระแด้งหลายนะ มันแห้งมันกระแด้งนี่ มันสิ เวลาเฮาเอาไปคลุกข้าวเจ้านี่ มันสิบ่มีน้ำ มันสิแค้นนะ มันสิแค้น <laughs> เออ อ้าว โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะ เออ เอามา ข้าวเหนียวฮ้อนๆก็ได้ ข้าวเจ้าฮ้อนๆก็ได้ท่านผู้ชม อาหารรสเด็ดวันนี้ ผัดมะเขือยาวหมูสับน้ำมันหอย รสเด็ดครับท่านผู้ชม